สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุธิวัฒน์ธรรมสิริ ชื่อเล่นชื่อเบิร์ตครับ
ผมนายกรุณวลเสมอพักครับ ชื่อเล่นชื่อเซน
ดิฉันนิสารัตน์นาคแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจนค่ะ
ดิฉันพนิสาทองพาสชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ พวกเราทั้งสี่คนมาจากโรงเรียนพุทธจักรวิทยาค่ะ ในช่วงเวลานี้พวกเราขอนำเสนอ
ภูมิ
ใจ
ฮัก
รักภาษาถิ่นค่ะ
ภาษาถิ่นครับ
ค่ะเพื่อนๆคงทราบกันนี้นะคะว่าในประเทศไทยนั้นแบ่งเป็นสี่ภาค และแต่ละภาคมีภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป พวกเราเล็งเห็นความสำคัญของภาษา จึงได้นำคำและประโยคที่ง่ายสามารถใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากกันค่ะนี่ขอเริ่มคำว่าฉันและเธอเป็นคำแรกนะคะ เริ่มที่ภาคเหนือค่ะ
ครับ กำว่าฉัน ตางภาคเหนือก็ฮ้องว่าเปิ้น ส่วนกำว่าเธอ ตางภาคเหนือก็ฮ้องว่าตั๋วเนาะครับ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นภาคอีสานล่ะคะ
อืมภาคอีสานนี่เว้าบ่ยากครับ คำว่าเธอภาษากลางนี่เว้าก็คือมีโตกับเจ้า ส่วนคำว่าผมนี่ก็หมายถึงกับข้อยครับ
อืมค่ะ แล้วถ้าเป็นภาคใต้ล่ะคะ
ทางภาคใต้นะคะพูดไม่ยากค่ะคำว่าสั้นนะคะก็แค่ลากเสียงยาวๆเลยค่ะว่าสั้นค่ะส่วนคำว่าเธอนะคะเรียกได้สองแบบค่ะเธอหรือสู้ก็ได้ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคงได้ทราบแล้วนะคะว่าคำว่าฉันและเธอเนี่ยภาคต่างๆเขาพูดว่ายังไงกัน และมิ้นอยากถามประโยคที่ว่าเธอเป็นคนจังหวัดใดเพื่อนๆต้องตอบว่ายังไงคะแต่มิ้นขอเลือกที่ภาคอีสานค่ะ
ครับเมื่อหันผมบอกได้สองอย่างเนาะ มีโตกับเจ้า ยามที่ถามก็ถามว่าโตเป็นคนจังหวัดใดหรือบอกกับเจ้าเป็นคนจังหวัดใด สมมติว่าคนคนอุบลแล้วกันนะครับ ก็ต้องตอบว่าข้อยเป็นคนจังหวัดอุบลครับ ง่ายๆเห็นบ่
ค่ะแล้วถ้าเป็นภาคใต้ล่ะคะ
ทางภาคใต นะคะ ถ้าจะถามเป็นประโยคคำถามที่ว่า เธอเป็นคนจังหวัดใด เราก็ถามได้สองแบบนะคะว่า เธอเป็นคนจังหวัดไรหรือสู้เป็นคนจังหวัดไรก็ได้ค่ะ และเราก็จะต้องตอบว่าฉันเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ สุดท้ายที่ภาคเหนือค่ะ
ครับ ถ้ามีไผมาถามเราว่า ตั๋วเป็นคนจังหวัดหยัง เราก็จะต้องตอบว่า เปิ้นเป็นคนจังหวัดน่าน แป้ ลำพูน ลำปาง เจียงใหม่ เราก็อู้ไปนะครับ
อืมค่ะ แล้วถ้าเป็นคำว่าขอโทษและขอบคุณล่ะคะภาคต่างๆเขาพูดว่าไงกันเดี๋ยวมินขอเริ่มที่ภาคใต้ค่ะ
คำว่าขอโทษนะคะ ในภาคใต้ค่ะ พูดว่าโทษทีค่ะ ส่วนว่าขอบคุณนี่ก็ขอบใจค่ะ
อืมแล้วถ้าเป็นภาคอีสานล่ะคะ
ภาคอีสานนี่ครับคำว่าขอโทษนี่สิลากเสียงจักหน่อยเด้อขอโทษจั่งซี้นะ คำว่าขอบคุณนี่ก็สั้นสั้นขอบคุณครับจั่งซี้
ค่ะภาคเหนือค่ะ
ครับ คำว่าขอโทษนะ ทางภาคเหนือก็อู้ได้สองแบบเนาะครับ ก็คือสุมาเต๊อะ กับว่าสมาเต๊อะนะครับ และคำว่าขอบคุณทางภาคเหนือก็อู้ว่าขอบใจเนาะครับ
อืมแล้วถ้าเป็นคำว่าอร่อยล่ะคะภาคต่างๆเขาเรียกเหมือนภาคกลางหรือเปล่าแต่มินขอเริ่มที่ภาคอีสานค่ะ
นี่หมู่หมู่ฮู้กันเดะนี่แน่แซ่บนั่นล่ะครับ
อ๋อที่เขากินส้มตำแล้วบอกว่าแซ่บใช่ไหมคะ
นั่นล่ะครับแซ่บแซ่บ
เอ๊ะแล้วร้านอาหารที่เขาเขียนว่ายำแซ่บล่ะคะมันแปลว่าอะไรเหรอคะ
อ๋อไอ้ยำแซ่บนี่ก็แปลว่าอร่อยเหมือนกันครับแต่เพื่อนๆบางคนคิดว่ามันเป็นยำเผ็ดนะครับไม่ใช่ครับมันคือยำอร่อย
อืม อืมอย่าจำกันผิดเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นภาคใต้ล่ะคะ
ทางภาคใต้นะคะคำว่าอร่อยนะคะ พูดไม่ยากค่ะ พูดสั้นๆค่ะว่าร่อยค่ะ
หือ
อืม
คุณเจนครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่หลอยลักขโมยของเขาเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะคำว่าอร่อยนะคะ ในภาคใต้แปลว่าอร่อยค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ ท่านผู้ชมทางบ้านก็บ่ดีเข้าใจผิดกันเนาะครับ และเปื้อนๆทั้งสามภาคนี่ฮู้ก็ครับว่าภาคเหนือเขาฮ้องว่าอะหยัง
เขาพูดว่า
อะไรเหรอ
อะไรครับผม
อย่างไรล่ะคะ
ก็คือคำว่าลำครับ
อ๋อ
โอ
อ๋อ้
ฟ้อน
ฟ้อนร
ฟ้อนรำ
ลำ
อืมบ่ใจเนาะครับ ลำที่เบิดอู้นี้ก็แปลว่าอร่อยบ่ใจฟ้อนลำที่เปื้อนๆทั้งสามภาคนี้เข้าใจกันนะครับ และเพิ่นท่านผู้ชมทางบ้านก็บ่ดีเข้าใจผิดนะครับ
ำอืมค่ะเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมคงได้ฟังคำง่ายๆของภาษาทั้งสี่ภาคไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าฉัน เธอ ขอโทษ ขอบคุณ และคำว่าอร่อยค่ะแถมยังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นคำว่าขอบคุณนะคะทางภาคกลางเนี่ยเขาใช้ในขณะที่ขอบคุณผู้ที่มีอายุสูงกว่าเรา หรือและคำว่าขอบใจใช้ในขณะที่ขอบคุณผู้ที่มีอายุต่ำกว่าเราหรือเท่ากับเราค่ะ ในช่วงหน้านะคะ เรามีสาระความรู้รออยู่ในช่วงหน้าพบกันในช่วงถัดไปค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้เรามาทำความรู้จักการเรียกชื่อผลไม้ทั้งสี่ภาคกันดีกว่าค่ะ อย่างเช่นมะละกอ ภาคใต้เรียกเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อืมเรียกไม่เหมือนกันนะคะแต่จะเรียกคล้ายๆกันภาคใต้นะคะมะละกอจะเรียกว่าลอกอค่ะ
ครับ ภาคเหนือนี่ฮ้องบ่เหมือนเลยนะครับ ภาคเหนือฮ้องว่า บะ มะกวยเตดครับ
อืม
ส่วนภาคอีสานนี่เอิ้นไปอีกอย่างนะครับ เอิ้นว่าบักฮุ่งครับ
อืมแล้วถ้าเป็นสับปะรดล่ะคะภาคอีสานเขาพูดว่ายังไง
อ๋อ สับปะรดภาคอีสานเอิ้นว่าบักนัดครับ
อืม
อืมทางบ้านเจนเขาเรียกว่ายานัดค่ะ
ครับ ส่วนภาคเหนือฮ้องว่า บะขะนัดครับ
ค่ะแล้วถ้าเป็นผลไม้ที่มีชื่อต่างชาติว่าฝรั่งล่ะคะภาคต่างๆเขาพูดว่าอะไรงั้นมิ้นขอเริ่มที่ภาคเหนือค่ะ
อืม
ครับ ฝรั่งเนี่ยภาคเหนือฮ้องว่ามะแก๋วครับ
หืม มันแก้ว
มะแก๋วครับ บ่ใจ้มันแก๋ว
บ่แม่นมันแก้วอยู่ในดินบ่ครับ
อ๋อ บ่ใจ้นะครับ มะแก๋วที่เบิดอู้นี่ก็แปลว่าฝรั่งฝรั่ง บ่ใจ้มันแก้วที่อยู่ในดินนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็บ่ดีเข้าใจผิดกันนะครับ
อื
ครับ
ม
ส่วนทางอีภาคอีสานเขาเอิ้นว่าบักสีดาครับ
เจนงงอะไรเหรอคะ
มันใช่นางสีดาที่อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์หรือเปล่าคะ
อ๋อ คนละอย่างกันครับคุณเจน อันนี้บักสีดาผลไม้ นู้นนางสีดาครับ
อืม
อ๋อขอโทษค่ะจริงค่ะจริงผิด
ค่ะ แล้วถ้าเป็นภาคใต้ล่ะคะ
ทางภาคใต้นะคะจะเรียกได้สองแบบค่ะถ้าคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจะเรียกว่าชมโพค่ะส่วนถ้าเป็นคนจังหวัดชุมพรนะคะจะเรียกว่ายามูค่ะ
อืม ฟังแล้วดูแปลกดีนะคะ ค่ะ ในช่วงหน้าเรามาทำความรู้จักสำนวนสุภาษิตไทยทั้งสี่ภาค พบกันในช่วงถัดไปค่ะ ในช่วงนี้เรามาทำความรู้จักสำนวนสุภาษิตไทยทั้งสี่ภาคกันนะคะ มิ้นขอยกตัวอย่างสำนวนสุภาษิตไทยของภาคกลางสองสำนวนค่ะ สำนวนแรกนะคะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา หมายความว่าถ้าเรารักการเรียน รักการงาน เราจะได้งานที่สุขสบาย แต่ถ้าเราประพฤติแต่สิ่งที่ไม่ดี ทำแต่สิ่งที่ไม่ดี เราจะได้แต่งานที่ยากลำบาก เพราะเราไร้ความรู้และความดีไงคะ สำนวนที่สองนะคะ รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ตัด หมายความว่าถ้ามีคนมาต่อว่าเรา เราควรไม่ถือโทษโกรธเคืองเขา เพราะว่าไมตรีของเราก็จะยาวขึ้น แต่ถ้าเราโต้ตอบเขา เขาโต้ตอบเรา ไมตรีของเราก็จะสั้นลงค่ะ มิ้นขอต่อที่ภาคเหนือค่ะ
ครับ สำนวนภาคเหนือวันนี้เบิร์ดก็ขอยกตัวอย่างสักสองสำนวนเนาะครับ สำนวนแรกนะครับ ไม้ต้นเดียวบ่เป็นกอ ปอต้นเดียวบ่เป็นเลา ก็แปลว่ามีเก้าปอเก้าเดียวเนี่ยจะเป็นป่าไปบ่ได้เลยนะครับ ก็เปรียบได้ว่าคนเฮาเนี่ยก็ควรมีความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับ สำนวนที่สองนะครับ กบบ่ฮื้อเกียด เขียดบ่ฮื้อตาย ก็เป็นสุภาษิตที่สอนเกี่ยวกับการถนอมน้ำใจของทั้งสองฝ่ายเนาะครับ เตือนคนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้บริหารเนี่ยให้รู้จักถนอมน้ำใจลูกน้อง ยามที่มีปัญหาหรือยามขัดแย้งกันนะครับ ครับ ต่อสำนวนกันตีภาคใต้เลยครับ
ทางภาคใต้นะคะ สำนวนทางภาคใต้ก็มีอยู่ว่า อย่านอนบ้านคนมี ตามหลังโฮมหนี นอนหลับลงปอค่ะ ความหมายของมันก็มีอยู่ว่า อย่าไปเที่ยวนอนค้างคืนบ้านคนมั่งมี หรืออย่าตามหลังสิ่งที่ไม่ดีและที่คาดไม่ได้นะคะ อย่านอนในบ่อนการพนันนะคะ เพราะจะมีจะทำให้เราเสียหายได้ค่ะ
อืม เมื่อสักครู่ คุณเจนพูดว่าโรงปอและห่มหนี มันแปลว่าอะไรเหรอคะ
คำว่าโรงปอนะคะ ในภาษาใต้นะคะ แปลว่าบ่อนการพนันค่ะ ส่วนคำว่าโหมหนีนะคะ ก็แปลว่าอย่าตามหลังสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
อืม สุดท้ายที่ภาคอีสานค่ะ
ครับ หมู่หมู่มาฟังครับ เป็นผญาครับ เขาเอิ้นผญา ผญาโบราณครับ แต่พ่อปู่แม่ย่าพ่อตาแม่ยายเลาให้ไว้พู้นครับ โดนแรงเดะบ่แม่นโดนธรรมดา มันมีอยู่ว่า กกบ่แน่นปลายดกหนาก็ตามช่าง คันรากที่บ่ลึกถึงพื้นอีหลีนี่บ่มีมันอยู่ได้โดนดอกนะ ความหมายนี่ก็เปรียบเหมือนชีวิตคนเรานี่ล่ะครับ ถ้าต้นไม้มีรากที่แข็งแรงก็สิสามารถต่อยอดได้ดี ลมนี่ก็เปรียบเสมือนอุปสรรค ถ้ามีอุปสรรคภายนอกนี่มาเฮ็ดต่อต้นไม้นี่ ต้นไม้ก็สิบ่ล้มง่าย แต่ว่าคันรากต้นไม้บ่แข็งแรงนี่ก็คือสั้นนั่นล่ะครับ ลมหรืออุปสรรคพัดมาเพียงน้อยนิดจั่งซี้ อาจสิเฮ็ดให้ต้นไม้ล้มได้ครับ
อืมค่ะสำนวนไทยไม่ใช่มีแค่หนึ่งหรือสองสำนวนที่เพื่อนๆได้ยกตัวอย่างไปนะคะ แต่มันมีตั้งมากมายที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างขึ้นมาเพื่อย้ำสติได้เป็นอย่างดี พวกเราควรอนุรักษ์และสืบสานเอาไว้นะคะ เพื่อลูกหลานได้กระทำอย่างที่เรากระทำในวันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ วันนี้หมู่เฮาตึงสี่คน และท่านผู้ชมต่างบ้านก็ได้รับความรู้กันจัดหนักเลยนะครับ ตึงคำศัพท์ที่ง่ายๆ ที่เฮาใจอู้สื่อสารกันอยู่เป็นประจำกูวันเนาะ และสำนวนที่เฮาบ่เคยคุ้นหูบ่เคยได้ยินมาก่อน ที่ความหมายของมันสามารถแจ้งเตือนสติละอ่อนอย่างเฮาเนี่ยได้เป็นอย่างดีเนาะครับ ละอ่อนอย่างเฮาก็ควรที่จะอนุรักษ์รักษาไว้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ